คือพวกเห็ดลาและยีมีความใกล้ชิดกับสัตว์ ถ้าเราจำได้ก็คือฟังไจ เป็นยูคาริโอที่มีเส้นใยซึ่งทำหน้าที่ การกินแบบแหล่งน้ำเธอมาปิดคำว่างง เธอมาเปิดดูหนังสือ จำแนกได้สีไฟลำ ไฟลำไทยทีดีโอไมโคตาคือพวกไอที เป็นฟังไจชนิดเดียว เซลล์สืบพันธุ์และสปอร์ มีแฟลเจลลาช่วยเคลื่อนที่ ส่วนใหญ่อาศัยน้ำน้ำจืดและดิน มันเป็นอย่างนี้เอง แล้วไฟลำที่ถัดไป ไฟลำไซโกไมโคตา ดำรงชีวิตบนพื้นดิน ปกติสร้างสปอร์ช่วยขยายพันธุ์ แล้วชีวิตที่เปลี่ยนไปสร้างความไม่ไม่เหมาะเลย จะสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศโดยสร้างไซโกสปอร์เพื่อช่วยเท่านั้น ดอกสำหรับมันกลุ่มนี้เช่นราดำ ในแอสโคไมโคตา ในไฟลำมีมากเช่น ในพวกยีสต์โมเรลทาเฟน จะพบในทะเลและน้ำจืดและก็พื้นดิน ไฟลำที่ถัดไปนี้เบซิดิโอไมโคตา ให้ไฟมีเยื่อกันสมบูรณ์ ได้เรียนรู้ว่าฟังไจที่เขางงกัน มันเป็นอย่างนี้เอง แล้วมีโรคจากฟังไจ ฉันก็เกินยามเช้าที่เปื่อยโรคจากลาสนิมนั้นนา มาเกิดกับคือจงจำฉันทำเพื่อเธอ เพราะมันสำคัญ และทั้งหมดที่กล่าวมา มันมีอีกคือและเคนเช่นไฟลมและก็ฟองหิน เป็นสิ่งมีชีวิตเกิดจากราเท่านั้น ทั้งหมดคือฟังใจ คือฟังใจ คือฟังใจ